สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเขี้ยวเล็บของ F-16 นะครับที่ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวสำหรับบ้านเราที่ใช้ F-16 เหมือนกัน เกี่ยวกับขีปนาวุธทำลายเรือผิวน้ำแบบ Harpoon Block ที่สองนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวการเสริมอาวุธให้กับกองทัพอากาศของ Morocco แน่นอนว่าเครื่องบินรบสมัยนี้ต้องทำหน้าที่ได้หลายบทบาทนะครับหรือว่าเป็น multirole fighter และประสิทธิภาพจะมากน้อยแค่ไหนในแต่ละภารกิจขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของนักบิน และที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากตัวเครื่องบินแล้วก็นักบินแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คืออาวุธแล้วครับและการจะได้มานั้นก็ขึ้นอยู่กับการขอซื้อแล้วครับแล้วก็การรออนุมัติจากประเทศผู้ผลิตนะครับกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาได้อนุมัติการขายยุทโธปกรณ์ทางทหารให้กับรัฐบาลของประเทศ Morocco นะครับก็คือ เอ จี เอ็ม แปด แอล Harpoon Block ที่สองซึ่งก็เป็น Air Launch Missile นะครับจำนวน สิบ ลูกเป็นเงิน หกสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทก็เฉลี่ยลูกละ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาททีเดียวนะครับโดย Morocco จะนำไปติดตั้งกับ F-16 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันทางทะเลซึ่งขีปนาวุธฮาพูนนั้นมีความสามารถในการโจมตีอย่างแม่นยำนะครับโดยราคาลูกละ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนั้นเป็นราคารวมอุปกรณ์สนับสนุนอุปกรณ์การฝึกอบรมและก็การช่วยเหลือด้านเทคนิคนะครับในบ้านเรานี่ขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำก็มีนะครับใช้ใน jas สามสิบเก้า gripen ก็คือ rbs-15f ครับส่วนชนิดอื่นอีกไม่มีนะครับซึ่ง Harpoon Block ที่สองที่ใช้กับ F-16 น่าสนใจมากซึ่งบ้านเรายังไม่มีถามว่าบ้านเรามีอะไรบ้างนะครับขีปนาวุธอากาศสู่พื้นก็จะมี เอ จี เอ็ม Maverick สองร้อย ลูก rbs-15f ยี่สิบห้า ลูกนะครับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศก็จะมีขีปนาวุธพิสัยใกล้นะครับ iris-T สี่สิบ ชุด aim-9 Sidewinder หกร้อย ลูก ขีปนาวุธพิสัยกลางหรือว่า บี วี อาร์ ก็จะมี เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี ห้าสิบ ลูก Python สี่ แล้วก็ Python สาม นี่รวมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกนะครับสำหรับ Harpoon Block ที่สองนั้น Harpoon แปลว่าฉมวกนะครับ เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ Harpoon เอ จี เอ็ม มาจาก Air to Ground Missile Harpoon Block ที่สองถูกพัฒนาขึ้นมาให้มีความสามารถต้านทานการใช้ Electronic Warfare นะครับหรือว่าการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์และทำให้มีความแม่นยำมากขึ้นนำวิถีด้วย จี พี เอส มีความยาว สามจุดแปด เมตรน้ำหนัก ห้าร้อยสิบเก้า กิโลกรัมพิสัยทำการอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรแล้วก็ความเร็วอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวของสหรัฐอเมริกาขาย Harpoon Block ที่สองให้กับ Morocco นะครับ ซึ่ง Morocco ก็เป็นประเทศในแอฟริกาเหนือติดกับช่องแคบยิบรอลตาร์เป็นจุดยุทธศาสตร์ทางผ่านของเรือต่างๆนะครับ ที่จะเดินทางผ่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ประเทศ Morocco ก็ถือเป็นประเทศที่ค่อนข้างมั่งคั่งนะครับ หลายคนนี่อาจจะจำสับสนกับโมนาโก ซึ่งเป็นรัฐอิสระของฝรั่งเศสนะครับสำหรับกองทัพอากาศของ Morocco ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ มีมิราจ เอฟ หนึ่ง นี่เก้าลำ Northrop เอฟ ห้า อี Tiger ทู อีก ยี่สิบสอง ลำนะครับ f-16 Block ห้าสิบสอง อีก ยี่สิบสาม ลำ และก็อาจจะได้ f-16 Viper อีกในไม่ช้านะครับ การขาย Harpoon Block ที่สองให้กับ Morocco ในครั้งนี้นะครับ ถือว่าสหรัฐอเมริกานี่ให้ความสำคัญไม่น้อย เพราะว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับ แน่นอนว่าเรือของรัสเซียจะผ่านหรือว่าใครจะผ่านเข้าไปเนี่ยก็ต้องผ่านช่องแคบยิบรอลตาร์ทั้งนั้นนะครับ ขีปนาวุธฮาพูนก็มีหลายแพลตฟอร์มนะครับ ยิงจากเครื่องบินก็ได้ ยิงจากเรือก็ได้ หรือว่ายิงจากเรือดำน้ำก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่นำมาเล่าให้กันฟังในวันนี้นะครับ ยังไงก็สนับสนุนแอดมินด้วยการกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ